ยาแลนต้อาแลนยาแลน่องละชุดรถเสือรนบกเขากันจะกีต้นมาลคือยางเช่สุดซาแต่นี่โอ้ล้มได้ลูกอ้ยอ้ยอ้ย่นน้กันพี่น้องชอบเสือนวันนี้หนึ่งขานี่โตมวยคือ a เมซิ่งแต่นี่มวยกระตาบนะสมทใหม่หัวเมิ่งพี่น้อง ยายหนึ่งเข่ายายออกมานอนแนายายได้เถียงใหม่ยายออกมานอนนาพี่น้องนาติดกันอยู่แหละแกไปดึงนะลูกเด้อเฮ้ยเฮ้ยอคุณคโอ้มันหมุนป่ะนอะลูกสองมือเลยลูกหลายเก็บพักใส่แม่แล้วลูกอุ้ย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 อันนี้แกพักยังไงซะ อ่ะตื่นวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายเก็บพักมาลูกมันแมนบ่เอเมนเก็บพักบ่มาลูกสบายดิจุ๊ดแจ๊กมาลูกสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยครับผมบอกกันเลยเนาะกับสองเปิดคำสิว่าบอกลาวันนี้เท่ากันชีลงสวนพี่น้องมึงลูกสาวก็ตื่นแต่เศร้าป้าใส่สุดยังนี่ลูกมันแมนบ่สุดสิหดสวนนี่มันแมนมาลูกละ Bánh bò hột sườn Bắt nhé Nào hột sườn Mừng bánh cả 5 cân luôn nè Được xóa lại cả nhà luôn Nhàng luôn hàng Nhàng, nhàng Nhàng, nhàng, nha Nhá hàng nha lên lúc nhá lên Nhá lên Ui sụt hột sườn khẩu cắn chắc đi khẩu cắn sụt hột sườn Ôi mấy บ่ให้อุ้มอยากอุ้มกับให้อุ้มพี่น no ้องเลยเนี่งะนี่ฮะยางซิ่วขนาดโอ้อ๊ะอ้มันชิเริ่มได้ลูกละไปย่างลูกมันยางเช็ดสุกเช่ดซากแด้ลูกมันชิหดชวนแล้วบ่ี่บรรยากาศอยู่โซนนบดสกาในอากาศกำลังดีพี่น้องบ่คอยหนาวไปไดเนาะกำลังแบบว่าพอดีนะ แ่งลูกอากาศกำลังดีสำนีับห่อนบ่หนาว,นาวพี่น้องลูกสาวก็ตื่นแต๊ะ้าวๆตื่นมาเขาตื่นก็ตื่นนำ้ำโลดพี่น้องเลยตื่นมาหนึ่งเขาเนาะและ้วลูกสาวมันก็ตื่นนำ้ำทางไหนลูกย่างไว้ท่าซาลูกท่าซาย่างไว้มันสิลมต่วนหนึ่งเข่าแล้วลูกเวลาไปทศวรรษย่างกันยังนิ่มนิ่ม <laughs> mất chi hót xuân mất luôn cái nhàng chê súc chê xác tệ anh ơi ô đấy luôn oi nông cạn với nóc chót xuân mà này mệt mày đấy ở đây thấy phi luôn phi nhìn quen nhàng hót đi nghe phò ôm nhau oi vỉa hè đấy bả bả lung lung าบางนี่ป,ป้าป้าลุงเขามว่าบางนีหล้านะมีหล้านจะไปทอดสวนไม่รู้มีหล้านอยากม so. าทอดสวนใช่ไหล้านไอโฟนโอ้ยอีกละเฮ้ยเฮ้ยบุ่งเนี่ยฮะอยากลงมานหเฮ้ยแค่เนี่ยแต่มันบหนาวเป็นไดพี่น้องอากาศกำลังดีเนาะลูลกลสาวก็หนุกสาวก็สามารถลงมาได้บรรยากาศอยู่มองหาทุกหน้าพี่น้อง ไอร่างมาสนวนอะไรนิ่มมาลูกนี่แหละาจจะเป็นโรคพักบ่นี่แหละาจจะเป็นโรคพักบ่ลูกหนี่แหละพอดสวนเลยเห็นยัางเลยไปกวนเลยไปวุ่นอยู่บ้านเฮาเนาะโซนตบนกะมีอยู่มีอยู่สองอาชีพพี่นอ้องที่แบบว่าที่แบบว่าพอได้แก่นเนยพอได้เงินในเนาะอยู่ที่โวนตบนลาวก็คือแบบว่าปลูกพัก ปลูกพริกขายพี่น้องแล้วก็ปลูกมันเนาะบรรยากาศตะเวนก็นขึ้นแล้วพี่น้องนี่ตะเวนขึ้นแล้วมนีลูกสาวก็อยากลงมานำมาซะคือ,อขู่มาแต่มหนาพู้สามพ่อ,อ,อจับผู่จับยังนั่งกระชีดจับลมเฮาโอ้ย อืออะออ่ออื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 อีืออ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 ื่าืออือนัอยออออืออออืออืออืออู่อืาพืออ้ออหออืออ่วนือออเืออื่อืออืออืออ้ออกออืออือยู่อืออี่อืออเออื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 นปลูก กพอได้กินเนาะมาลงมะปิดกับลังงามพี่น้องเลยเพียงหัวเข่าเลยน้ำกับหมไก่พี่น้องน้ำนี่น้ำกับไก่เนาะเอาคนกับสามลอยขุมของปู่นี่ก็เป็นผักเงาเนาะอุ้ยอีล่ะอีล่ะพอดเสื้อมาลูกไปพัดเสื้อไป เอาไว้เอาไว้เอาไว้ลูยเอาไว้เอาไว้สแกนสเกตเด้อกเด้อุ้ยอุ้คนหลักพ <c oughs> <c oughs> ักคนหลักพักพี่นองคนเดิงเดิคนหลักพักคนคนสองมือเลยหล่เก็พักใายแม่แล้วบอลอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุนี่ยก็พักยังมาอัฉนอัตเอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไลกบพักบล อันแม่เก็บผักบ่บ่ลูพิงพิงเอ้ยเก็บผักวันนี้เก็บบอผักนะอันแม่เก็บผักอย่าบลูพิงพิงพิงเอ้ยมึงนี่ลูกฮะมึงนี่ฮะโอ้ยอันแม่เก็บผักวันนี้อันเรแม่แล้วนี่อันแม่เก็บผักแล้วนี่ อมันมันเหนาะพักเลยนี่เฮ้ยเฮ้ยเก็บได้ไหมลูกเก็บไหมลูกเก็บไหมเฮ้ยเอาพี่น้องตอนนี้เราก็สิปิดคลิปเลยเนาะก็ขอบคุณพี่น้องออไลน์ที่เสียสละเวลาเขาบวมกระซอมตอนนี้ลูกสาวก็เหนาะพักเลยพูด ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นำเอาไว้พอกันคลิปหน้านะพี่น้องโอ้ยหมอไว้แล้วคุหมุนม่แล้วพักสบายดีสวัสดีครับอีลามันหมุนมดเล้ลูกอยาเห็นอยาเห็นอยาเห็นไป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 